มันจบแล้วอนาคิน ulti ไปดีครับผม บอกเลยว่า level max นี่ไง <laughs> เบิ่มเบิ่ม อง1,700,000 The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น7บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ ในที่สุด ผมก็ได้อันติ6เป็นที่เรียบร้อยทุกคน เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาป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 กันอย่างเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย เราก็จะมาลง PVP กันให้ดูนะ กับตัวของบันนรกตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าผมจะ ulti 6เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคน บางคนอาจจะแบบ ulti 6โดยไว2การันตี3การันตีระดับจานหมีนี่คือ ไอตัวทางขวานี่อีกาซื้อนะ มันเข้ากล้องด้วยอ่ะเราเปลี่ยนที่ดีกว่าไม่อยากเห็นหน้ามันนะ ซึ่งบอกเลยว่าจัดไปทั้งหมด 4-5 การันตีด้วยกันนะครับ
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
คือมันไม่ได้เลยสักตัวตลอดทางนะครับ จนมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเหมาการันตีไป แต่มันถึงอย่างนั้นเลยนะคลิปเนี้ยมันต้องเบิ่ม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 แน่นอน ไปครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะลงแบบ ไหนดี <laughs> ลงแบบนับของแล้วกันอ่ะลงแบบนับของแล้วกันนะ นี่เลยนะครับ นี่ก็คือลงแบบจัดอันดับด้วยอะครับคือมันอยากได้อยากโดนไงคลิปเนี้ย นะซาริเอลอีกาซื้ออยากโดนมากๆเลยขอให้เจอนะวันเนี้ย แล้วก็นี่เลยทีมที่ผมใช้เป็นทีมนี้นะครับสำหรับตัวของอิสตินเนี่ยผมใส่เพื่อว่าเป็นตัว play safe ไงเอามาลดเกรด ulti ได้แล้วก็ลบ debuff ได้นะครับส่วนตัวของบันแน่นอนนะฮะเป็น damage อาเธอร์แดง EX นี่ผมก็ใส่เป็นตัวแบบเอา passive เพิ่มเผ่ามนุษย์เพราะว่าในทีมตอนนี้เป็นเผ่ามนุษย์ทั้งทีมเลยนะฮะส่วนลุงทวีโก้ของเราก็เป็นตัว passive นะครับเพิ่มเลือดนะ เราก็ไปลุยกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าคลิปในวันนี้เราจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า มาทุกคน จัดอันดับด้วยมันต้องเดือดเดือดแล้วแหละคลิปเนี้ย โอเคมาทุกคนตาแรกเจอทีมเดอะวัน แล้วก็โดนเปิดก่อนด้วยอ่ะ มาเจอเฉอะวันที่โดนเปิดก่อนเลยอ่ะจาน รู้สึกว่ากดใน PVP รอบเนี้ยนี่เลยกดใน PVP รอบนี้นะ ulti แรงขึ้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็อัตราดูดเลือดเหลือ0นะครับเหมือนเดิม มาฮะ โอเคโดน debuff ของเกาเทอร์แต่ว่าเราเนี่ยยังก่อนผมจะรวมการ์ดเลยคือจะโดน debuff ช่างมันนะฮะนี่ไงล้างโชว์ผมจะล้างโชว์ไปทีว่ะแล้วเราก็การ play safe ป่าดีกว่าโดยการนี่ไง มาครับลบ debuff ไปนะฮะแล้วก็ buff มาเพื่อเป็นการ play safe heal เลือดนะ turn หน้า โอเคการ์ดก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าการ์ดลบ debuff ไม่มาไงจานอย่างนี้มันจะเบิ่มเบิ่มไหมเนี่ยการลบ debuff ไม่มาแต่ไม่เป็นไร ผมถือว่าผมยังได้อยู่ไงเขาก็ตีมาเลยโอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยเกินโอ้โห มันรู้เรื่องดิครับ มันบังอาจมากเลยนะครับ นี่ไงล่ะ เรารวมการ์ดโชว์ไปเลยนะฮะแล้วก็ขอลองปาดเบิ่มๆหน่อยทีนึงแล้วกันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแรงหรือเปล่าไป นี่ไงเรา นี่ไงเรา200,000นะครับ ulti มาแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ตั้ง taunt มา play safe นะ turn หน้าบอกเลยว่า the one ก็ the one เถอะ <laughs> ถ้าเก็บอาร์เธอร์ผมไม่ได้เนี่ยตัวแตกแน่นอนนะครับ ต่อยมาแล้วครับ1 skill นะฮะยังไม่เข้านะครับ มาวาเลโนทาไทยใส่อาร์เธอร์อีก1 skill ก็ยังไม่เข้านะครับยังไงฮะ โอ้โหถามจริงก็ตายดิครับจานแต่ว่า มันมีแต่อยู่ แต่ว่า turn หน้าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะ ใช่ไหมมาครับเราก็จะใช้บันตีไปเลยนะครับทั้งหมดเลย3 skill เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า ไปฮะ ฮึบยังไงครับ เปี้ยงนี่ไงเรา500,000นี่คือยังไม่มี buff บนหัวนะยอมแพ้ไปเลยทุกคนเป็นไง เบิ่มเบิ่มไงคือ มันต้องอยากได้อยากโดนมากๆเลยอะครับ ulti 6แล้วอะครับทุกคน ulti 6แล้วใช้คุ้มหน่อย มาครับผมแล้วรู้สึกว่าจัดอันดับเนี่ยมันเหมือนจะกินอาหารไม่ได้นะใช่ป่ะเพราะจากที่ผมลงมาเนี่ยมันกินอาหารไม่ได้นะครับ มาโอ้โห โอ้โห เจอเชอร์วันกับตัวของบันนรก บันนรกแล้วรู้สึกจะกินเกต ulti มาด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม เขารวมการ์ดด้วยว่ะ ดวงเขาดีเกิน นะฮะดวงดีจัดอะเราอะ มาแล้วก็รวมการ์ดยับยับ นี่ไงล่ะ มาดิครับ เออมันต้องอย่างนั้นดิฮะการ์ด อุ้ยเขาเล่นรวมการ์ดยับยับเลยว่ะ ได้ดิครับผม เล่นแบบนี้ก็ได้ดิครับผมจะรวมการ์ดบ้างอะครับแล้วผมจะยิงไปเลยอะครับผมนี่ไงยิงลดเกต ulti ไปดิครับ1ลูกอย่าเพิ่งใช้เราอะ อันตรง ulti ไม่ต้องใช้ครับผม1ลูกนะฮะ มาครับตาหน้าเบิ่มเบิ่มชัวร์ยังไงครับผมจะรอดไหมฮะอีกฝ่าย มันเก็บกดไงทุกคนคือมันเกลือเกินอ่ะอีกาซื้อมันมาเยอะเกินอ่ะ ก็ขอให้เจอนะครับคลิปนี้นะ อีกฝ่ายเขาก็บอกว่าเอายังไงดีวะเนี่ย เขาปาดมาเลยไม่ไหวแล้วครับผมหนึ่งทีนะครับยังไงฮะ แล้วก็ตีอีสตีนมาเลยตีไม่เข้าไง ตีมั่วแล้วไง ไอคนนี้มันตีมั่วแล้วไงครับ มาลาก่อยนะเพื่อน ผมคิดว่าตายชัวร์ว่ะ เราใช้อาเธอร์ฟาดซ้ำไปเลยนะ ไป ตายไหมล่ะเราอะ ulti ไปดีครับผม บอกเลยว่า level max นี่ไง <laughs> 1,900,000เลยโอ้โห โอ้แสดงว่าเขาแบบป้องกันเขาไม่ค่อยมีนะ มาฮะตาที่3ผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะเร็วมากจบโคตรไวอ่ะ <laughs> โคตรสัดใจว่ะ มาฮะตาที่3ตาที่3จะเจอกับทีมอะไรนะ บอกเลยว่าเบิ้มชัวร์ไม่ไหวแล้วไงเกียนแตกผมเกียนแตกแล้วครับ เจอกับป๋าเชอะวัน โอ้โห นี่คือยังไม่กินอาหารใช่ไหมเนี่ย 305,000 นี่คือยังไม่กินอาหารเหรอ ใจเย็นนะป๋าเบาๆได้เบา โคตรเยอะเลย 350,000 เลยเหรอเราจะรอดไหมเนี่ยจาน <laughs> โอ้โห
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โห stun บันด้วย ซึ่งผมจะปล่อยเขา stun ไปนะครับ ผมจะไม่ลบ debuff ด้วยนะฮะ ปล่อยไปเลย อย่างเงี้ย แบบมันเป็นสไตล์ไง แล้วก็เปิด taunt มา ฮึบ
とことん抗ってやる。
โอเค ยังไงครับ ถอนตั้งค่ามาหรือเปล่านะ เปิดโล่โอเค เขาก็เปิดโล่มาแล้วนะครับหนึ่งทีนะ แล้วก็โย่วัสแมนมาทีนึงปรับ แต่ว่ายังก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย มีล้าง debuff ไง วาเลโนทาไทยใส่มาแล้วไง ใจเย็นๆนะเพื่อน เราล้าง debuff ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาอย่างนี้แล้วกันว่ะ ผมว่าผม play safe ดีกว่า มาครับ
イースティンに限界なんてない。
ฮึบ โอเค แล้วก็เปิดมาอีกทีนึงไง เป็นการป้องกันแบบสมบูรณ์แบบนะ ป่าเขาจะตีบันนรกมาหรือเปล่านะโอ้โห ตีมาชัวร์ว่ะ แต่ผมมีป้องกันนะครับ ก็เลยแบบ play safe ได้ระดับหนึ่งนะ ยังไงฮะ ตีอาเธอร์มาแล้วแต่ว่ายังก่อนนะครับ เพราะว่าอาเธอร์ผมเนี่ยมันถึกจัดๆยังไงปึ๊บ มันถึงเวลาต้องลาจากกันแล้วแหละนะทีมนี้ ไปเลย ไปเลยแมกนัม ไปเลยครับ แล้วก็ยิงป่าซ้ำไปฮะ มา ulti โชว์พี่หน่อยซิบัน ฮึบ องเกิดใหม่ไปดีครับ800,000แล้วก็ขอปาดหน่อยแล้วกัน ulti เยอะใช่ไหมเราอะมาให้พี่ปาดหน่อยละแล้วก็ยิงไป ฮึบ
恐怖は生きる者の本能。
กระแสคลื่นซัดสาดหนึ่งลูก แต่ก็ไม่ตายนะ โอ้โห อีกฝ่ายมีลอสเวนว่ะลอสเวนอย่างนี้แต่ว่าเราเนี่ย เราก็มี ulti ของอิสตินด้วยนะ แล้วก็จะมี buff ของบันนะครับ มันก็จะฮิวเลือดทุก turn นี่แหละเป็นข้อดีของ buff บันนะฮะ skill เนี้ย มันจะฮิวเลือดทุก turn ได้เลยนะครับ เห็นปะอีกฝ่ายตีมาเดี๋ยวพอจบ turn เนี่ย มันจะฮิวเลือดขึ้นมา ฮึบไปไงฮิวเลือดอย่างเยอะอะฮะแล้วก็ใช้อีสตินนะครับตีไปเลยแล้วเราก็เปิด buff มาดีกว่าแต่ที่จริงเปิด buff ไปก่อนก็ได้นะแต่ว่าแบบช่างมันแล้วกัน
黙って、じきに終わるから。
อง เรียบร้อยเรียบร้อยอีกฝ่ายเหลือแค่ลอสเวน
恐怖は生きる者の本能。
ตัวเดียวแล้วแหละ แล้วก็เปิด buff มาตาที่3นี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับก็น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าเหลือแค่ลอสเวนตัวเดียวมันพลิกเกมไม่ได้แล้วแหละนะฮะเพราะเรามีอิสตินอยู่ไง มาเรามาปิดเกมกันดีกว่า Excalibur ไป เรียบร้อย 170,000 ตัวเดียวก็ 170,000 ได้ อาเธอร์ถึง damage จะเบาแต่ ulti ก็แรงอยู่นะไปเล่นไปอาเธอร์เนี่ย มาตาที่4นะ เมื่อไหร่เราจะเจอซาริเอลสักทีอะครับผมอยากเจอซาริเอลมากเลยอะครับคลิปเนี้ยผมอยากจะเบิ่มเบิ่มใส่ซาริเอลอีกาซื้อหน่อยอะนะฮะเมื่อไหร่จะเจอนะ มาตาที่4ยังไงฮะโอ้โห เจอเมอร์ลินว่ะ โอเคนะครับเจอเมอร์ลินนะ ก็ได้อยู่แต่ว่าตัวของไอเนี่ยชื่อเลยนะลูเชล สงสัยแบบพลังต่อสู้เขาเยอะจัดๆอะมาครับเลื่อนขั้นการ์ดให้กับลูเชลมานะครับเตรียมไว้ก่อนเลยแล้วก็โยวัซับแมนมาทีนึงแต่ว่ายังก่อนแล้วก็ตีโอ้โหตีอิสตินด้วย อ่ะน้องเมอร์มาตีอิสตินพี่ไม่ได้นะครับ เราขอเพิ่มโล่ไปก่อนแล้วก็ อ่ะ ผมคิดว่าผมจะตั้งรับไปก่อนแล้วกันนะ turn แรก
人生に限界なんてない。
มา เราก็บวกโล่มาแล้วก็ตั้งรับมานะครับ รอให้ไอตัว passive เขาหมดก่อนแล้วกันนะค่อยเปิดฉากบุกนะอย่างนั้นแบบมันจะเบิ่มเบิ่มไง
これはどうだ。
คือปั่นมาแล้วนะครับ debuff มาโอ้โหฮิวเลือดไม่ได้ด้วย
さようなら。
ไซโยนาละมาแล้วแต่ว่าไม่เข้านะโอเค เราก็ขอรวมการ์ดไปก่อนนะครับ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน แล้วเราก็ขอตีไปเลย มา เปิด buff มาฮึบ แล้วก็ตีไปขำๆขอปาดแบบขำๆหน่อยนี่ไงล่ะ200,000น่ะคือปาดปกติ200,000น่ะโคตรแรง ยังไงฮะ ulti มาแล้วด้วยยังไงครับเขาหยุด ulti ผมไม่ได้แล้วนะยังไงก็โดนนะครับ turn หน้าแต่ว่าจะโดนเท่าไหร่นั่นแหละฮึมาแล้วโชว์มาเลยแต่ว่าแบบไม่เข้าไงมันเบาเกินอ่ะ damage เบาเกินเพื่อน
怖いか？
ฮึบตีอาเธอร์โอเค เรามาปิดฉากกันดีกว่า มันจบแล้วแหละอนาคิน
มันจบแล้วอนาคิน
ข้าไม่ชอบทรายว่ะ ulti ไป บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่ม ฮึบ ตุ้ง เกือบล้านน่ะ900,000กว่าแล้วก็ยิงไป
恐怖は生きる者の本能。
8 แล้วก็อาเธอร์ขำๆ เรียบร้อยนะครับตาที่4จบไปแล้วอย่างสวยงาม
Hello.
โอ้โห ป๋า80ด้วย ขอปาดหน่อยปาบแล้วก็ปิดฉากด้วยคมดาบแห่งราชันเรียบร้อยอาเธอร์บอกว่าผมขอโชว์บ้าง4จานโอเคนะครับตาที่4ก็ชนะไปนะ
絶対に負けない。
มานะครับตาที่5ตาสุดท้าย จะเจอซาริเอลหรือเปล่า โอเคเจอทีมเดอะวันแล้วก็บานรกเหมือนกันนะ โอเคฮะ อ่ะ step เดิมเลยเล่นแบบเดิมเลยแล้วเราก็เปิด taunt มาแล้วกัน มาครับกดดันเขาหน่อย มาฮะ มาอีกฝ่ายยังไงครับเขาก็เปิด taunt มาเหมือนกันแล้วก็รวมการ์ดมาบ้างนะอีกฝ่ายโอเคแต่ว่าการ์ดเขาขึ้น2ใบเลยเหรอ รวมโคตรดี ผมก็จะรวมการ์ดแบบรวมการ์ดยับยับเลยเคยเห็นรวมการ์ดยับยับเปล่า ฮึบนี่ไงล่ะ ulti ผมมาก่อนด้วยเพื่อน มาครับผมคิดว่าป่าเขาเนี่ยตีไม่แรงฟันผมไม่ตายชัวร์เดี๋ยวดูนะฮะ มาครับเขาปาดเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาขอ buff หน่อยแล้วก็ปาดมาใช่ไหมโอเค โอเค โอเค ปาดต่อเลยฮะปาดต่อไม่รอแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วแหละเราสร้าง buff ไหมพี่ตบใช่ไหม ไปฮะ แล้วก็ลดเกรด ulti ไปครับ มันจบแล้วอนาคิน เบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่ม โอ้ <laughs> 1,700,000เรียบร้อยไปเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับตาที่5นะ เป็นไงบ้างนะบานรกตัวของพี่นะ ulti เต็มเป็นไง เบิ่มเบิ่มบอกเลยว่าถ้า ulti มันเต็มเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายมี buff damage จะเพิ่มขึ้น2เท่าแต่ว่าต้อง ulti เต็มเท่านั้นนะนี่แหละนะครับผมเลยก็เลยอยากจะบอกไงว่าคนไหนที่จะเล่นบันแบบเบิ่มเบิ่มจริงๆเนี่ย ulti ต้องตันเท่านั้นนะครับถึงจะเบิ่มเบิ่มอย่างนี้ได้นะถ้า ulti ไม่ตันเนี่ย damage อาจจะประมาณ 800,000 900,000นะครับไม่ถึงล้านแต่ว่าถ้า ulti ตันเนี่ยถึงล้านแน่นอนนะครับถ้าอีกฝ่ายมี buff นะ เบิ่มเบิ่มสะใจทุกคนไหม แต่ผมเนี่ยสะใจคนไหนไม่สะใจผมเนี่ยสะใจ บอกเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะกับ ulti 6เนี่ยคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสรุปเลยวันนี้ก็ไม่เจอซาริเอลเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกาซื้อไม่เจอ นะครับแต่ไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมีซาริเอลเองต้องมาเจอกับพี่หน่อยแล้วแหละนะครับเองออกมาเยอะเกินหลังไมค์นี่คือออกมาเพิ่มอีกนะซาริเอลเนี่ยไม่จบแค่นั้นนะครับโอเคในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม